อันนี้สวย <laughs> สวัสดีจ้าทุกคนมาเอาหน่อไม้เนาะ ออกหลายอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้คุณป้าอยู่ตรงเนี้ยข้างบ้านเนี่ยแกจะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ เราก็ต้องมาตัดออกอยู่เรื่อยๆนั่นแหละจังจะได้กินไม่งั้นมันจะไม่ออก พอเราตัดเสร็จเดี๋ยวเราก็ ขดๆเอาน้ำเศษ ไม้แถวนี้แหละใส่ให้เขา เดี๋ยวหน้าแรงก็จะไม่ออกเลยเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้มีออกมีให้ดูก็ดูไปก่อนเด้อ นี่ อันนี้ก็ใช้ได้เนาะ โยนไปก่อน หน้าแรงเราก็จะรดน้ำเขาด้วยนะถึงจะได้กินไม่งั้นก็จะไม่ได้กินนะจ๊ะ หน้าแรงเขาจะไม่ออกเป็นหน่อเด้อเขาจะออกเป็นแหนง แหนงน้อยๆแบบเราเอามาเอาแล้วถูกเปะถูกเปะนะแต่จะหน่อใหญ่ๆอย่างนี้จะไม่ค่อยมีเนาะจะมีแค่หน้าฝนก็จะมีแบบนี้หน้าแรง ออกแบบนั้นเวลาเรามาเอาก็ สามารถ แกงได้แบบนี้ แซ่บๆตัว <laughs> เวลาไม่มีแต่ตอนนี้กำลังไหลก็เอา เราเอาแต่หน่อก่อนอันนี้ก็จะปล่อยไว้ก่อนเนาะ โอ้ยไม่ก็ได้จะเยะไปหมด อึดเอ้ยอึด ถ้าเราขยันนะทุกคน โอ้ย หมดแดงทราย ไม่ได้เลยเด้ก็หมดแดงทรายนี่กัดแล้วก็เปื่อย หมดแดงทรายกัด ถ้าเราขยันนะซับเสร็จแล้วเราก็เอาขี้งัวนะมาใส่อันนี้ก็ตัดตัดตัดไปไม้ก็เอามาทิ้งไว้นี่มันก็เลยค่อนข้างจะรกนิดหนึ่งเนาะ มันทำให้ปิดตาหน่อไม้ไม่อยากจะออก ไม่ค่อยมีเวลามาทำกับมันด้วยแหละมันไอ้นั่นหลายหมดแดงทรายมันหลาย ยาโดนกัดไปแล้วมันพองอ่ะ พองเปื่อยเลยเด้หมดแดงทรายกัดนะไม่ใช่ธรรมดาเด้คนก็ได้ อันนี้เอาไหม เอาได้ไหม กินได้ไหมอันนี้ เอาไปก่อน ปีนี้ออกเยอะเยอะทุกคน ออกเยอะมาก โอ้ย ตัดแต่งนี่หลายรอบแล้วเด้นี่ ตัดให้เข้าหนานะไม่ใช่ตัดแต่งเนาะเพราะเวลามันออกแล้วเราก็มาตัดออกนี่เห็นไหม เราไม่ได้มาดูมันก็จะยาวแบบนี้แหละมันก็จะตัดเอายาก อุ้ย ตัดให้ตัดโคนเลย นอนอยู่ในโอ้หมดแดงไฟ เดี๋ยวให้พ่อบ้านเอาหน่อไหน มันมีหมดแดงไฟ หมดแดงทรายก็หลายหลาย มาใส่ถุงมือยังกัดอ่ะ เอาทิ้งแบบนี้แหละอันนี้ระวังไอ้นั่นเด่น ที่ตะปูเด่น เนี่ยเวลาเราตัดสูงมันจะเป็นแบบนี้แหละ เวลาหน่อไม้ออกเราเอาไม่ได้ เนาะ ต้องตัดต่ำๆเวลาหน่อไม้ออกเอายากยากเนี่ย เวลาเราซับอะนะมันจะโดนมือ โอ้ ฟันยากเถอะ เสียไม่ได้เอามา เอาแต่มีดว่าแต่มีแต่หน่อยาวๆมีหน่อสันหน่อต่ำติดดินด้วย ก็เลยเอายากเนาะ นี่ ซับออกให้หมดทุกคน แบ่งๆกันไป เรามีแล้วเราก็ไม่อยาก เอาปล่อยไว้ทิมไว้มันก็จะยาวจุดรถเอานอนนี่อีก มาตั้งเป็นเสาธงอยู่นี่แหละ เดี๋ยวกลางกอไผ่ให้พ่อบ้านเอาไม่ได้ อันนี้ออกก่อน อันนี้เอาไปไว้นู้นเดี๋ยวเอาไปไว้นู้น เดี๋ยวมันเหยียบไอ้นั่นตะปู โอ้ เดี๋ยวก่อนเก็บก่อน ใครยังมาปีนเล่นได้ล่ะ เดี๋ยวหาอีกก่อนเด้อทุกคนเด้อ มีหน่อยาวก็จะตัดลงเด้อ มีหน่อยาวตรง ในนี่ เดี๋ยวแรงแห้งดีๆก่อนจะมาเก็บ เพราะว่ามันเป็นหมดแดงทรายเยอะโอ้ ทำลำบาก ตัดออกให้หมด ตัดได้ไหม เนี่ยมันจะเอายากก็ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนี้ให้พ่อบ้านเอาเนาะ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละเนาะพอได้อยู่พอได้เห็ดหน่อไม้สมอยู่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวนั่นให้พ่อบ้านซับเอา หมดแล้ว